ของขวัญ กลับมาคุยกับพี่ก่อน
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว
ของขวัญไปกินข้าวกันเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
ไม่อะ ของขวัญนัดซ้อมร้องเพลงกับพวกเมนนุ่นไว้แล้ว
ก็ให้พวกนั้นซ้อมกันไปเองสิของขวัญไปกินข้าวกับพี่เถอะนะ
ของขวัญไม่หิว แล้วถึงของขวัญจะไม่มีนัด ของขวัญก็จะไม่ไปกินข้าวกับพี่
ของขวัญ เป็นอะไร อย่าบอกนะว่าที่ของขวัญเป็นแบบนี้ เพราะเป็นห่วงให้สกายมันอะ
ใช่ ของขวัญว่าครั้งนี้พี่ฉลามทำเกินไปนะจะเกลียดกันขนาดไหนก็ไม่ควรทำลายอนาคตกันแบบนี้
แล้วทำไมของขวัญต้องแคร์มันด้วยอ่ะมันจะเป็นอะไรก็เรื่องของมันสิ
ของขวัญไม่คิดเลยนะว่าพี่ฉลามจะใจร้ายขนาดเนี้ย พี่ไม่รู้สึกผิดอะไรบ้างเลยเหรอสกายเขาอาจจะโดนแม่พากลับอเมริกาแล้วก็ไม่มีโอกาสได้เป็นนักร้องอีกเลยก็ได้
ก็ ก็ ก็ดีแล้วนี่ทุกอย่างจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมไง
มันไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วพี่ฉลาม
พูดงี้หมายความว่าไงของขวัญของขวัญ ของขวัญ กลับมาคุยกับพี่ก่อน
เราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว เริ่มซ้อมกันเลยดีกว่าทุกคนขอโทษที่มาสายนะ
ของขวัญ
เฮ้ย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 พี่ฉลามคะช่วยหยุดอันธพาลแป๊บหนึ่งค่ะเราฟังนะคะพวกเรากำลังซ้อมร้องเพลงปัดสายเสียงกันอยู่ค่ะแล้วของขวัญเนี่ยนักร้องนำถ้าไม่มีนักร้องนำมันจะทำไมคะแห้งค่ะ have สตินิดนึงพวกเรา have สติ you have สตินะ
รันเวย์
อะไรทำไม ยังไงก็เข้ามาดิเข้ามาเลย ไม่ได้กลัวเลยมาเข้ามาเลยเรียนต่อยมวยมาเหมือนกันอะ
รันเวย์ใจเย็นๆก่อนนะ
เข้ามาเลยเออ
พี่ฉลาม ออกไปเถอะ ของขวัญต้องซ้อมร้องเพลงจริงๆ